ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ยูโรปัง ขนมปังแซนด์วิชสอดไส้ หญิงแกร่งกับภาระที่แบกไว้
หลังจากแยกทางจากสามีก็มีหน้าที่แบกรับภาระเลี้ยงลูกสองคนเพียงลำพัง ก็เลยมาได้มาค้าขายหมูปิ้งแทนพ่อเพราะปัญหาสุขภาพคุณพ่อไม่ค่อยดี
วันหนึ่งรับมากี่ไม้ครับพี่เหนียง
วันหนึ่งอ่ะหนูยืนไหวเต็มที่ได้แค่ห้าร้อยไม้
ห้าร้อยไม้
เพราะว่าขาเราจากเส้นเอ็นที่เรามีปัญหา แรกๆเนี่ยส่งอ่ะวันละสี่ร้อย
โอ้ย
แล้วขายหมูปิ้งกำไรไม้ละบาท
กำไร
ห้าร้อย
หมดเลยแล้วลูกอีกกินยังไงอ่ะ
ตรงค่าหมูเนี่ยเราไปเป็นดอกหนี้นอกระบบแล้วก็
เป็นค่ากิน
ค่ากินเราก็มาได้ค่าแรงจากร้าน
ค่าแรงร้านซักรีด
ตอนนี้คือมันขายของเนี่ย ถามว่าโอเคไหมมันมันขายได้แต่หายใจลำบากอะพี่มันขายไปใช้ไปขายไปใช้ไปไม่มีเงินเก็บเลยครับเหนื่อย ท้อแล้วก็ไม่มีพลังในการทำงานเพราะฉะนั้นก็เปิดอีกรอบนึงช่วงเย็นถ้าอีกรอบนึงได้ห้าร้อยเห็นเห็นมีเงินเก็บแน่ๆวันหนึ่งก็ห้าร้อย สามสิบวันก็หมื่นห้า แล้วถ้าพี่แบบไม่เหนื่อยกลางวันก็ไปซักรีดอีกรอบนึง ก็ได้อีกสองร้อยกลางห้าร้อยเช้าห้าร้อยมันก็จะได้เห็นอีกห้าร้อยหกร้อยประมาณนั้นนะผมว่ามันน่าจะมีรายได้เพิ่มถ้าถ้าพี่เหนียงไม่เหนื่อยเกินไปเพราะว่าหมูก็รับมาอยู่แล้วใช่ไหม นะ ลองดู นะครับผมร้านอยู่ตรงไหนครับเผื่อว่าคนแถวอิสรภาพแวะไปกินกัน
อยู่ปากซอยอิสรภาพสี่สิบ
ปากซอยอิสรภาพสี่สิบ
ใช่ค่ะ
เจ็ดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
อ่าตีสี่ครึ่ง
โอ้
ตีสี่ครึ่งมาแล้ว
ค่ะ
ถึง
ถึงบางวันก็คือประมาณอาช้าสุดสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าแล้วพี่เหนือต้องตื่นกี่โมงเนี่ย
ตื่นตีสาม
ตีสามแล้วก็ออกไปตีสี่ครึ่ง
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นก็ขอให้กิจการหมูขายดีเพิ่มรอบเย็นได้เพิ่ม
ขอบคุณค่ะ
นะครับ นั่งกินข้าวกับน้ำปลาดีกว่านั่งกินน้ำตากับคนอย่างเธอครับ
สรุปก็เข้ารอบครับ
ได้แง่คิดหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น อาจจะเป็นความถนัดของเราที่เรารู้จักสังเกตในการที่เราจะ รู้ว่าลูกเราป่วยเป็นอะไรหาสาเหตุได้ ทางกรรมการแนะนำให้เราใช้ตรงจุดนี้ไปหารายได้เสริม ซึ่งมันอาจจะได้มีเงินที่ต่อยอดที่สูงขึ้นมามากขึ้น รายได้เราอะขายเช้าได้แค่วันละเท่านี้เพียงพอแค่ใช้หนี้ไปแต่ละวันมันไม่มีเก็บ อาจจะต้องยอมเหนื่อยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับในช่วงเวลาเย็นก็เป็นแง่คิดที่ดีสำหรับในการประกอบอาชีพแล้วก็ต่อสู้ชีวิตให้เราหลุดพ้นจากการเป็นเป็นหนี้
ลูกหนี้คนต่อไปคุณออฟจากนนทบุรี
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอ้ยอันนี้ใช้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วนอนได้แล้ว
แล้ว อะไรอ่ะ
นอนได้แล้วเออ โอ้
อะไรอ่ะบางอะไร
บางใหญ่บางใหญ่
บาง บางใหญ่
บางใหญ่
แต่จะนอนทับ
ถ้าบางกลางบางกลาง
บาง
อ่าอ่า
บางกลาง
เธอคนนี้
โอ้ยเนี่ยเอะก็โวยวายใช้อารมณ์บ้าบอทีเดียวเชียวเออ
เติบโตมาด้วย
มาด้วย อะไรเนี่ย
ข้าวก้นบาท
โอ้โห นี่คือก้นบาท
จากหลวงพ่อ
จากหลวงพ่อ
ที่แบ่งปันมา
อังคกุจิครับผม
ในแต่ละมื้อ
ฮะ
แต่ละเดย์
นี่เป็นไง
ไม่มีอด
อ๋อผมมีข้าวก้นบาท
ไม่มี
นี่
อ่า
อ่า
ชีวิตไม่ง่ายอย่างที่คิด
อ๋อ
วันดีคืนดี
เป็นไง
มารู้จัก
รู้จักอะไร
คำว่านี่
นี่
นี่
เออ
ได้ยังไง
แล้วนี่เนี่ย
อยากรู้
มันอย่างนี้เลย
เออตามหลังตามเงาตามตัวเงาตามตัว
ติดติดตามติดติด
ติดติดติดหลังติด
ตามติด
ตามมาติดติด
ตามไม้ติด
เออ
โอ้โหสุดยอด
แล้วเป็นไงล่ะ
อยากรู้
ไปดู
โอ้เฮ้ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านประธาน
ชื่อนางสาวพรณภานินโตนะคะอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะมีอาชีพขายปลาสวยงามตามตลาดนัดค่ะ
คุณออฟกับมรสุมชีวิตคู่ที่คิดว่าจะหาความสุขได้แล้วกลับต้องกลายเป็นหนี้สินจากพิษเศรษฐกิจ
เดิมเป็นคนจังหวัดนนทบุรีค่ะคุณพ่อบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ตอนนี้ฉันเรียนอยู่ป หก ค่ะคุณแม่มีอาชีพรับเหมาส่งของขายวัสดุก่อสร้างอะค่ะส่งของและประสบอุบัติเหตุโดนรถชนแล้วก็ตกจากรถโดนรถเมล์อะค่ะทับแขนแขนซ้ายก็คือขาดคุณแม่ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านหลวงพ่อก็เป็นพระภิกษุก็กินข้าววัดทานข้าววัดกันมา ยันโต
กับสามีคนแรก
ตอนเรียนปวช ก็ไปเรียนอยู่ที่โชติเวชก็ได้ไปพบกับแฟนคนแรกค่ะเป็นพ่อของลูกสาวก็คือแต่ก่อนมันจะมีแบบคุยทางโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีเจอกันก็นัดเจอกันมันจะเป็นเบอร์ศูนย์สองเหมือนแบบว่าเป็นห้องห้องอะเข้าไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเบอร์เข้าไปเราก็กดโทรเข้าไปก็คุยกันก็คือคุยกันนะเจอกันเสร็จแล้วพอตกตกลงเขาก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านค่ะก็มีลูกก็เลี้ยงลูกสาวตอนแรกเขายังไม่ได้ทำงานค่ะก็คือเขาก็ไปช่วยหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์วัดให้แล้วพอตอนหลังเขาก็ไปหางานทำเขาก็ได้งานเป็นช่างลิฟต์ก็ดีรุ่มๆดอนๆค่ะเพราะว่าความช่วยเหลือเวลาขัดสนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางบ้านพี่มากกว่าพออยู่ด้วยกันมาประมาณเจ็ดปีก็มีเรื่องผู้หญิงจับได้แล้วชอบออกดึกๆเวลาที่มันไม่สมควรออกเงี้ยกับเลิกงานกลับมาดึกๆเงี้ยห้าทุ่มเที่ยงคืนอ่ามีโทรศัพท์มาเราก็สงสัย เลยรู้ว่าอ้าวเพื่อนที่ทำงานโทรมาแล้วทำไมต้องออกไปกลางคืนมันไม่ใช่เรื่องอะไรเงี้ยมีปัญหากันเรื่อยมาก็เลยคือแยกทางกันแล้วเขากลับไปอยู่กับแม่เขาพอเลิกกันแล้วพี่ก็เป็นคนเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็คือคุณพ่อพี่อะค่ะหลวงพ่อก็คือจะคอยส่งเสียให้แทนค่ะเวลาขัดสนอะไรเพราะพี่ไม่ได้ทำงานตอนแรกพี่ก็เลยไปหางานแถวบ้านทำเป็นโรงงานทำไปอยู่ได้ประมาณสักสองสามเดือนเพราะว่ามันเหนื่อยออกมาได้พักหนึ่งพี่ก็หาของไปขายตามตลาดนัดเหมือนเดิมขายของมือสองก่อนถึงได้ไปเจอกับแฟนใหม่แต่ก่อนพ่อกับแม่เขาชอบทานเหล้าพ่อเขาก็เลยปลีกตัวออกไปไปบวชดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวทะเลาะกันอยู่บ้านก็ทะเลาะทะเลาะกันบ่อยๆใช่ค่ะ
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum เจอสามีคนที่สองที่ชอบวางมวยใส่
คนที่สองเนี่ยค่ะตอนแรกไปเที่ยวก่อนแล้วก็ทีเนี้ยก็เขาอยากไปอยู่ก็เลยได้ขอตังทางแม่ผู้ชายไปอยู่ที่ประจวบไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟทำได้ประมาณ ห้าหก ปีพอดีคุณแม่เสียก่อนนะไม่ถึงปีคุณพ่อก็เสียหลวงพ่อเสียมาทำงานศพจัดการงานศพเสร็จพี่ขึ้นไปทีนี้เขาก็เลยลาออกหมดเลยแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดนนท์เนี่ยค่ะเพราะว่าผู้ชายก็ติดยาคือพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากไม่เคยทุบตีก็กลับมาทุบตีเรามากระทืบเราทนอยู่มานานเกือบสิบปีค่ะโดนโดนทนมือทนตีนอย่างเงี้ยค่ะเวลาไม่พอใจไม่มีเงินให้บางทีใครจ้างไปทำอะไรเงี้ยพี่ก็จะไปทำให้แล้วได้มาสองสามร้อยเงี้ยก็เขาก็ไปหมดตัวเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยทีก็ไปเก็บของเก่าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเงินไม่พอเราก็โดนเตะกลางหลังอย่างเงี้ยบางทีก็มีหัวแตกไปอยู่ที่บ้านเขาบ้านเขาอ่ะแม่ขายก๋วยเตี๋ยวพ่อขายข้าวหมกไก่ขนาดอยู่ที่บ้านเขาเขาก็ยังทำต่อหน้าพ่อเขาเลยหลังๆมาพ่อเขาก็แจ้งความอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำเป็นประจำนานๆเข้าจนเข้าไปอยู่ในบ้านข้างในคือบ้านหลังที่สองที่เขาอยู่ที่น้องสาวเขาอยู่ด้วย ก็คือเขาน้องสาวเขาก็มีแฟนคืนก็มีอยู่วันหนึ่งวันที่ทำให้พี่ต้องเลิกกันก็คือเขาอะคิดว่าพี่ไปมีอะไรกับน้องเขยแฟนน้องสาวเขาก็ทะเลาะกันตีกันทีนี้พี่ก็กลัวพี่แบบไม่ไหวร้องให้ใครช่วยก็ไม่มีใครช่วยพี่ก็วิ่งออกไปข้างหน้าร้านบ้านเขาไปบอกพ่อกับแม่เขาทีนี้พ่อเขาอะไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับทีนี้ตำรวจมาก็ กระโดดหนีอะ ก็ไปตามตัวจับมาได้ก็มาคุยจนพี่ก็อยู่กับเขาไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวเจ็บทั้งตัวแล้วก็ไม่มีเงินใช้ด้วยพี่ก็กลับมาอยู่บ้านพี่
แล้วเธอก็พบกับทางออกของชีวิตคู่สักที
ก็พอได้ออกมาอยู่กับพี่สาวพี่เป็นคนเก็บของเก่าอะไรเงี้ยมีอะไรที่พี่เขาไม่ใช้พี่ก็ไปขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยแหละพวกรองเท้าพวกอะไรแบบที่มันเป็นใช้ได้เราก็ไปขายถูกๆสิบยี่สิบอะไรเงี้ยไปขายพี่ก็ไปขายอยู่พักหนึ่งพี่ก็ได้เจอกับพี่โต้งเขามาขายปลาสวยงามที่ตลาดนัดอดีตเคยเจอกันแต่ว่ายังไม่ได้คบกันตอนนั้นคุยกันเฉยๆเคยเจอเขาขายของอยู่แล้วพี่ลาพี่ไปเดินตลาดอะไรเงี้ยตลาดนัดก็เคยเจอเขาขายปลาอยู่ที่ตลาดนั้นอยู่แล้วก็ได้คุยกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเห็นในเราสภาพที่เราแย่ ใช่ค่ะเขาก็เลย ได้ชวนไปอยู่ที่บ้านพี่ก็เลยได้เข้าไปอยู่ที่บ้านเขาก็เลยได้ตกลงเป็นแฟนกันพี่ก็ไม่ได้ขายของมือสองพี่ก็มาช่วยเขาขายปลาเพราะตอนนั้นที่เขาเปิดร้านขายปลา
จากพิษเศรษฐกิจทำให้ต้องเป็นหนี้สิน
ตอนนั้นอ่ะมันมี ตัวหนี้หลายหลายตัวเราก็หมุนเงินในตรงนั้นน่ะจากเจ้านี้ได้เท่านี้มันถึงเวลาที่จะตัดเราก็ไปตัดออกมาพออ่ะอีกเจ้าหนึ่งได้ได้ตัดอีกเราก็เหมือนแบบเอาเจ้านู้นมาโปะเจ้านี้เอาเจ้านี้ไปโปะเจ้านั้นน่ะมันก็ยังไม่หมดสักทีมันก็กลายเป็นเพิ่มขึ้นจากเจ้าสองเจ้าสามเจ้ากลายเป็นเกือบสิบเจ้าวันวันหนึ่งจากขายของสองสามพันเราส่งรายวันหมดเลยไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินกินเราก็อู้มันไม่ไหวแล้วมันแย่บางทีก็ไม่ได้จ่ายบางเจ้าก็ไม่ได้จ่ายเราก็เหนื่อยพี่เขาก็เลยไม่ไหวเขาก็เลยลองไปหางานทำพอดีก็มาได้งานรปภวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะต้องหนีแล้วมันไม่ไหวแล้วต้องตัดสินใจว่าเราจะต้องไปแล้วนะเพื่อไปเริ่มใหม่เพราะว่างั้นมันเราไม่ไหวค่ะข้าวปลาวันวันหนึ่งก็คือแทบจะไม่ได้กินเพราะเราเอาตังค์จ่ายให้เขาหมด
หนีหนี้จำนวนเท่าไหร่และอยากจะบอกอะไรกับเจ้าหนี้บ้าง
ก็มีหนี้อยู่ประมาณแสนกว่าค่ะก็เลย ต้องช่วยกันแบบหาไม่ไหวพอมาเราสู้สู้จนไม่ไหวแล้วค่ะก็ ต้องขอโทษเจ้าหนี้นะคะช่วงนี้ก็ขอมาหาเงินก่อนถ้ามีมากพอก็เดี๋ยวจะ ไปใช้ให้ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นว่าโตมาด้วยข้าวจากข้าวก้นบาทหลวงพ่อ
ก้นบาท
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อก็คือพ่อเรา
เออ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่คือมันยังไงอะตอนตอนที่พี่อ๊อฟจำความได้เนี่ยคุณพ่อไปบวชแล้วหรือยังคะ
ก็หลวงพ่อนี่บวชตั้งแต่ตอนพี่เรียนป หกอะค่ะ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนพ่อกับแม่เขาชอบทานเหล้าพ่อเขาก็เลยปลีกตัวออกไปไปบวชดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวทะเลาะกันอยู่บ้านก็ทะเลาะทะเลาะกันบ่อยๆ
อืม อืม ครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ใครโอ้เป็นวิธีคิดดีๆเหมือน
เออ
พ่อ
กันเนาะ
ดีนะ
เขาก็เลยบวช
เออ
เออ
ใช่ค่ะเขาก็เลย
อืม
เลิกก็เลิกเหล้าเลยด้วยแล้วคุณแม่ก็เลยเลิกไปโดยปริยายเพราะ
อ่าใช่ค่ะ ก็แม่ไม่แม่เขาก็ติดเหล้า
อ๋อแม่ยัง
ใช่
แม่ยังอยู่
อยู่
แม่อยู่
อ๋อ แม่น่าจะไปบวชชี
โดยที่ว่ามีแขนเดียว
ฮะ
โดยที่ว่าเขามีแขนเดียวเพราะว่าโดนรถทับไปตอนพี่ตอนสามขวบพี่สามขวบอ่ะ
อ่ะ อืมอืม
เขาประสบอุบัติเหตุ
อืม
รถทับแขน
ที่รถเมล์
เอาเหลือ
ใช่ค่ะ
ตกรถเมล์แล้วก็โดนทับไปเลยแขนขาด
ใช่แขนขาด
ทีนี้คุณแม่ก็เลยเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเพราะว่าทำงานไม่สะดวกเนาะเออแต่ว่าด้วยความแบบนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็ติดเราเป็นเรื่องปกติเขา
ก็ติดเหล้า
อืม
หลวงพ่อเขาก็
เออ
มีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเอาเวลาบิณฑบาตเสร็จอย่างเงี้ยค่ะใช่เขา
อืม
อืม
ก็แบ่งอาด้วยเก็บไปกินด้วย
อุ้ย งั้นแอบถามคุณพ่อได้บอกเราก่อนไหมคะว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อตัดสินใจจะไปบวชนะ
เขาไม่ได้พูดเขาก็ไปบวชเลย
แล้วเราไม่ตกใจเหรอความเป็นลูกอ้าวอยู่ดีแบบ
ไม่เพราะว่าเราอยู่คุกคีอยู่กับวัดอยู่แล้วใกล้ๆกันแต่ก่อนใช่อยู่ใกล้บ้านอยู่
อ๋ออยู่ใกล้บ้านอยู่แล้ว
เออ
แล้วใช่ค่ะ
เราก็
ก็ดีเราก็ดีใจกับเขาไงเพราะว่าไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน
เราก็รู้สึกว่า สงบสุขขึ้น
ใช่ค่ะ
กลับดีซะอีกอย่างนี้เออ
พอถึงเวลาแม่เขาก็จะไปวัดไปเอาข้าวอะไรมาให้
แต่ว่า
อืม
ให้ทานใช่ค่ะเล็กๆตั้งแต่เล็ก
เออ อ่าอยู่แบบนั้นจนกระทั่งอายุเท่าไหร่คะ
จน
จนเรียนจบไหม
จบค่ะจบมสามที่จบม
อืม อืม
อืม
สามก็ หลวงพ่อมาเสียตอนที่ว่าหลานเรียนมจะจบมหกแล้วค่ะ
อืม
ใช่เพิ่งจะมาเสียก็อยู่ก็ทานข้าววัดอย่างเงี้ยมาเรื่อยยาวจนกว่า
ครับ
อืม
หลวงพ่อเขาจะเสีย
อืมอืม
อืม
ใช่
เสียแล้วก็ยังทานได้อยู่ไหมฮะเขา
ไม่แล้วค่ะเพราะว่าหลวงพ่อไม่อยู่วัดแล้วก็เข้าไปเอาไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ อืม
อืม
อืมเราก็ มาสู้ชีวิต
อืมสามีคนแรกดีกว่าเจอที่ไหน
เออน่าสิ
สามีคนแรกเจอที่ไหนตอนนั้นพี่เรียนโชติเวชแล้วเขาอยู่แถวปิ่นเกล้า
ครับ ครับ
ก็เจอกันนัดคุยกันนะก็นัดนัดเจอกันค่ะ
อืม
อืม
แสดงว่ามีลูกคนแรกในอายุ
สิบแปดสิบเก้า
โอ
อืม้
เออ
อ่า
ใช่ก็พลาดมีลูกแล้วทีนี้ก็คือตอนแรกเราก็ไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่พอแล้วก็บอกพี่
ครับ
อืม
สาวอ่าพี่สาวก็เลยบอกว่า วันไหนว่าอายุครรภ์เยอะแล้วเราก็ไม่ไม่สมควรก็ไปบอกพ่อ
อ๋อตอนที่ไปบอกนั่นคือกี่เดือนแล้วคะ
ครับ
สี่เดือนแล้วค่ะใช่เราก็เก็บไว้ท
อ๋อ
ครับ
อืม
ีนี้ก็พอมีลูกก็ หลวงพ่อเขาก็เลี้ยงของเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยค่ะพอลูกเริ่มโตเข้าเตรียมอนุบาลได้พี่ก็ไปทำงาน
อืม ครับ
ทำงานโรงงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
พอเราทำได้ประมาณสัก สองสามเดือนมันไม่ไหวมันหนัก เพราะว่าหนักมากเราก็เลยออกใช่ก็ออกมาอยู่บ้าน
อืม
ครับ
มาเก็บของเก่าขายอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็เลี้ยงลูกมีเงินให้ลูกไปกินค่าขนมก็ดีใจแล้วค่ะ
อืม
อืมอืม
ตอนนั้นใช่
แล้วสามีคนแรกทำอะไรคะ
ตอนแรกเขาก็ไปช่วยหลวงพ่อพี่บิณฑบาตอะไรเงี้ย
อืม
พอมาเขาไปหางานเขาก็ได้งานเป็นช่างลิฟต์
อืม
เขาก็ทำลิฟต์อะไรเงี้ยบางทีเงินเดือนเขาก็ให้เราบ้างไม่ให้เราบ้างอะไรเงี้ยใช่
อืม
อืมเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้ออกด้วยหลวงพ่อพี่ออกหมด
อืม
อืม
แล้วเขาอยู่นานแค่ไหนสามีคนแรกอยู่กับเรานาน
ใช่ ประมาณเจ็ดปี
อืม
คนแรกเขามีเรื่องผู้หญิงใช่พอเขาเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มแบบเจอผู้คนทำงานอย่างเงี้ยเขาเจอคนนู้นคนนี้เขาไปเจอ
อืม
อืม
คนใหม่ใช่ค่ะ
แต่แล้วเข้าไปเลย
อืม
เราก็ตัดสินใจเลิกแต่ว่าตอนแรกเขาจะเอาลูกสาวไปด้วยแต่ว่าหลวงพ่อพี่ไม่ให้เขากลัวว่าเขาเลี้ยงไม่ได้
ครับ อืม อืม
ใช่ค่ะเขาก็ขอ
อืม
ลูกคนเดียว
เลี้ยงเอง ลูกคนเดียวค่ะใช่
อืม
ก็เลยเลิกกันไป
ก็เลยเลิกกันไป
โสดได้นานไหมเจอคนที่สอง
โสดได้นานไหมเจอคนที่สองก็ไม่นานอ่ะเจอคนที่สอง
อืม
เราขายของอยู่ตลาดนัด
อืม
เขาก็เป็นรปภ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็มาขอเบอร์
อืม
ครับ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
โสดได้นานไหมเจอคนที่สอง
โสดได้นานไหมเจอคนที่สองก็ไม่นานอ่ะเจอคนที่สอง
อืม
คิดว่า
คนนี้ไปปิ๊งกันด้วยเพราะอะไร
เพราะอะไรเขามาเจอเรา เราขายของอยู่ตลาดนัดเขา
อืม
อืม
ก็เป็นรปภ แล้วทีนี้เขาก็มาขอเบอร์
อืม
ครับ
ใช่ไหมเราก็ได้คุยกัน
อืม อืมแล้วได้คุยได้คุยกันนานเท่าไหร่ถึงแบบว่าตัดสินใจไปอยู่ด้วยกันนะคะ
ก็ไม่ถึงปีอ่ะใช่
อืมแต่ไม่เคยมีทีท่าว่าเขาจะกลายเป็นคนโมโหร้าย
ไม่
ขี้หึงอะไรอย่างนี้
ไม่เคยมี
ไม่มีเลยไม่มีแม้แต่วี่แววสักนิด
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เพราะเขาก็ พี่พูดเขาเป็นเขาก็มีเมียของเขาอยู่แล้วพี่พี่ก็
อ๋อตอนนั้นเหรอ
ใช่
อ๋อ
อืม
มันเราก็เหมือนว่าเราเป็นเป็นน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
อ้าว
แต่ว่าแต่ว่าเขาคือ
เออ
ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ได้ค่อยได้อยู่กับเมียเขาไม่ค่อยได้อยู่กับเมียแรก
เออ
อืมอืมอืม
อ่า
อืม
แต่เขาก็มีลูกด้วยกัน
แต่เรา
แล้วแล้วมีลูกกับเราอีกไหม
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีใช่ค่ะ
ไม่มีนะอ่า
แล้วเขาเขาได้ทะเลาะลงไม้ลงมือกับ
ไม่
เมียหลวงเขาไหม
ไม่เมียหลวงเขาดีมาก
อ้าวแล้วทำไมมัน
เหรอ
ใช่เขาก็รู้
ทำไมมันลงไม้ลงมือกับเราอ่ะ
เพราะเขาติดยา
อ๋
ใช่เพราะ
เออ
อ
เขาหลังๆเขาเริ่มติดยา
แล้วพอเราไม่มีเงินให้ก็ซ้อมเลย
ใช่ค่ะไม่มีเงินให้ก็ซ้อมเราต้องออกเป็นคนไปหาเงินให้เขา
โอ้โห
ใช่ข้าวตังซื้อข้าวก็ไม่มีออกเขาไปหมดเลยใช่
อืม อืม
ขนาดไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เขาเขาก็ยังทำตัวแบบนี้จนคุณพ่อเขาต้องแจ้งความอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
เออแต่ว่าที่หนัก
แจ้งความแล้วโดนจับบ้างไหม
เข้าคุกบ้างไหม
ตำรวจเอาไปคุยค่ะแต่ว่า
แล้วก็ปล่อยออกมา
ก็ปล่อยออกมาใช่
เออ
โอ้จริงๆนี่จริงๆน่าจะหนีตั้งแต่แรกๆแล้ว
เขาได้ไปบำบัดอะไรบ้างไหมครับ รักษา ยาเสพ
เอ่อตอนแรกเขาจะพาคุณแม่คุณพ่อจะพาไปบำบัดแต่เขาไม่ยอมไปอ่ะ
เขาไม่ยอมไป
อืม
ใช่
แล้วเขาได้เลิกกับตอนที่เราไปอยู่กับที่บ้านเขานั้นคือเขาเลิกกับแฟนคนแรกเขาไปไหม
เลิกไปแล้วค่ะ
ก็เลิกกันไปในสุดแต่ที่หนักสุดคือที่ไปแยกบ้านอยู่แล้วก็มีน้องสาวเขามาอยู่ด้วยน้องสาวเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ น้องสาวเขาเลยค่ะ
เออน้องสาวเขาแท้ๆซึ่งน้องสาวเขาก็มีแฟน
ก็มีแฟน
อืม
ก็อยู่กันสองคู่ใน
อ่า
ใช่ใช่
บ้านหลังนั้นเกิดอะไรขึ้น
เออวันนั้นอ่ะ เขาอยู่แล้วเขาเห็นว่าเราออกไปช้าแล้วจังหวะอ่าแฟนน้องสาวเขาก็อยู่ในบ้านด้วยเขาก็คิดว่า คิดไปเองอะว่าเราไปคุยกับแฟนน้องสาวว่าเราไปมีอะไรกันเขาก็มาทำร้ายเรามากระทืบเรา
แล้วน้องสาวอยู่ไหม
น้องสาวก็อยู่ค่ะ
ก็อยู่ด้วยเออ
ใช่แต่เขาคิดไปเอง
เอา
ด้วยความที่เขาหลอน
แล้วพอไงเราออกจากบ้านปั๊บใส่เลย
ก็หาเรื่องเราแล้วก็ลากเราเข้ามากระทืบมาเตะมาอะไรเงี้ยเราเรียกขอความช่วยเหลือก็ไม่มีใครช่วย
อืม แล้วน้องสาวเขาอะยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
แล้วไม่ช่วยเหรอ
น้องสาวเขาตัวใหญ่เขาป่วยด้วยเป็นโรคไตน้องสาวเขา
อ๋อ
ใช่ค่ะเขาก็ ทีนี้ก็วิ่งออกไปตามพ่อเขา
อืม
บอกให้พ่อเข้ามาพ่อก็เลยต้องเข้ามามาแจ้งความจับ
อืม
ตำรวจก็เรียกไปเหมือนปกติค่ะคุยกันเสร็จแล้วก็ปล่อยกลับมา
โอ้ไปดีกว่า
เราก็ไม่อยู่ดีกว่าเราก็ไม่ไหวค่ะโดนมานานเกือบสิบปีโดนโดนอย่างนี้เราไม่ไหวค่ะ
เออ
ไม่ไหว
เออ
เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่ตอนนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับแล้วกลับมาพบกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ
จากประสบการณ์ปลาชนิดไหนที่อยู่นานสุด
เพราะว่า
ปลาสอด
ปลาสอด
อ๋อปลาสอดเหรอ
ใช่ค่ะ
ปลาสอดออกลูกง่ายด้วย
อ๋อ
ออกลูกง่าย
อืม
ดุด้วย
ทน
อืม
จริงเปล่าที่ร้านคุณอ๊อฟคือเวลาใส่ปลาในถุงคุณอ๊อฟเป่าลมเองอ่ะ
ไม่
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช้อากาศเอาใช่ไหม
หน้ามืดหน้ามืดเลย
อ๋อไม่ได้เป่าเองนะ
ใช่ค่ะ
บางตัวมันก็ตายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยหนีเหมือนหนีเหมือนปลาที่มันหนีอยู่ในถุงก็หนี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 เราก็เลยต้องหนีหนี้หนีตลอดนี่พี่ว่าเปลี่ยนอาชีพดีกว่า